ฮัลโหล ฮัลโหล เสียงเข้ายังวะ บันทึกยังวะ ครับ ก็นี่เราก็อยู่เกม ZigZag นะฮะ เป็นเกมที่แบบว่า สนุกนะฮะ พัฒนาสติบำรุงสมาธินะครับ ก็ ไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะ ก็ เล่นให้ดูสักหนึ่งรอบนะว่าเป็นเกมที่ง่ายมากฮะ เป็นเกมที่ทำให้คนเราใจเย็นนะฮะ เป็นคนที่สงบนิ่งฮะ คึมคึมฮะ ไม่พูดไม่จาเลยนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะที่ห่างหายไปนานนะ หากยังมีคนติดตามอยู่นะครับ ก็ นี่เลยครับ แท็บทูเพย์นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะว่าชื่อเกมว่า ZigZag นะฮะ ด่านพวกนี้มันก็ ZigZag ทุกทางเลยฮะ นะครับ นี่ก็คือ พลาดนะฮะ game over นะฮะ เห็นไหมฮะ ใจเย็นๆครับ ไม่ซีเรียสนะ ส่วนเพชรที่มี ห้าพัน กว่านี่เอาไว้ซื้อลูกบอลนะฮะ นี่ฮะ เพอ ผมซื้อไว้หมดแล้ว เพราะว่ามันเก็บเพชรได้ง่ายมากครับ ก็ยังไงก็ ลองโหลดเล่นกันฮะ เกม ZigZag นี่ก็ ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเขาหรอกฮะ ก็ลองเล่นกันดูนะครับ อาจจะเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ อ่านะครับผ่านคะแนนสูงสุดผมอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบสอง นะฮะ เล่นมาทั้งหมด อืม หกร้อยหกสิบหก ตานะฮะ เพชร ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ มาดูว่าถ้าเล่นอีกรอบหนึ่งจะเพชรจะขึ้นเท่าไหร่นะฮะ ดูเลยครับ แต่เกมนี้เราต้องมีสมาธิกับเกมนะฮะ ทำอะไรไประหว่างเล่นเกมนี้เราอาจพลาดได้ง่ายๆนะครับ โอ้โหครับน่าเสียดายฮะเล่นมาสกอร์ห้าร้อยเก้าสิบหก หกสิบเก้านะฮะ คะแนนสูงสุดผมเล่นได้เก้าร้อยยี่สิบสองนะเกือบพันเลยนะมันก็ อยากเป็นคนโอ้โหเพชรขึ้นมา หนึ่งร้อย เท่าไหร่วะ ตอนแรกสี่สิบสี่ ขึ้นมาประมาณ ไม่ถึงร้อยถึงหรือเปล่าวะ สี่สิบสี่ ร้อยเท่าไหร่วะ อ้าว ประมาณ ร้อยสิบแปดนะครับประมาณร้อยสิบแปดนะถ้าเกิดคิดไม่ผิดนะ ขึ้นมาประมาณร้อยสิบแปดครับ นะก็นะฮะเป็นไงฮะเกม ZigZag นะเป็นเกมสบายๆนะฮะ อย่าไปซีเรียสกับมันนะฮะอ่าอัดมาหลายนาทีแล้วก็ อ่ะอีกสักตาหนึ่งแล้วกันฮะให้ดูว่าเออ เกมเขาดีนะฮะช่วยพัฒนาสติบำรุงสมาธินะฮะแหม gameplay นี่หกหกครับ เลขตองอะตานี้ต้องเอา เจ็ดร้อย up ไม่ได้ครับต้องตั้งใจเล่นนะ ถ้าตานี้ตายนี่ เลิกเลยครับ เลิกอัดฮะ มันจะกลายเป็นคนหัวร้อนฮะ ฮะมาดูเลยครับ อาจจะแหลกๆไปนิดนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอเลิกเลิกครับเลิกเลิกไม่เล่นละไม่เล่นแม่งละไม่เล่นแม่งละ พอออกเลิก stop เลยนะฮะโอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่จ้า รักทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ